นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สังกัจจายนะ มหาเถโร จะมหาลาภะ เศโธ สัพพะทุกขังวินาศสันตินะโมพุทธายะ เอหิ ปูชิตา อะหังวันทามิ สัพพโส สังกัจจายนะ มหาเถโร จะมหาลาภะ เศโธ สัพพะทุกขังวินาศสันตินะโมพุทธายะ เอหิ ปูชิตา อะหังวันทามิ สัพพโส สังกัจจายนะ มหาเถโร จะมหาลาภะ เศโธ สัพพะทุกขังวินาศสันตินะโมพุทธายะ เอหิ ปูชิตา อะหังวันทามิ สัพพโส สังกัจจายนะ มหาเถโร จะมหาลาภะ เศโธ สัพพะทุกขังวินาศสันตินะโมพุทธายะ เอหิ ปูชิตา อะหังวันทามิ สัพพโส สังกัจจายนะ มหาเถโร จะมหาลาภะ เศโธ สัพพะทุกขังวินาศสันตินะโมพุทธายะ เอหิ ปูชิตา อะหังวันทามิ สัพพโส สังกัจจายนะ มหาเถโร จะมหาลาภะ เศโธ สัพพะทุกขังวินาศสันตินะโมพุทธายะ เอหิ ปูชิตา อะหังวันทามิ สัพพโส สังกัจจายนะ มหาเถโร จะมหาลาภะ เศโธ สัพพะทุกขังวินาศสันตินะโมพุทธายะ เอหิ ปูชิตา อะหังวันทามิ สัพพโส สังกัจจายนะ มหาเถโร จะมหาลาภะ เศโธ สัพพะทุกขังวินาศสันตินะโมพุทธายะ เอหิ ปูชิตา อะหังวันทามิ สัพพโส สังกัจจายนะ มหาเถโร จะมหาลาภะ เศโธ สัพพะทุกขังวินาศสันตินะโมพุทธายะ เอหิ ปูชิตา อะหังวันทามิ สัพพโส